สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 12 มิถุนายน 2566 อันดับแรกเริ่มมาดูกันที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% วันนี้กิโลกรัมละ 43.30 บาท สำหรับราคาวันนี้ยังทรงตัวเหมือนกับวันที่ผ่านมานั่นเองครับราคาท้องถิ่นอยู่ที่ 40.30 บาท ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคา 47.64 บาท ปรับลดลงเล็กน้อยที่ 0.06 ราคาท้องถิ่น 43.64 บาท ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคา 50.59 บาท ราคาก็คือวันนี้ยังทรงตัวเหมือนวันที่ผ่านมานะครับราคาท้องถิ่นอยู่ที่ 47.59 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 41.12 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.15 ราคาท้องถิ่น 38.12 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 20.56 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.08 ราคาท้องถิ่น 17.56 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 22.61 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.08 ราคาท้องถิ่น 19.61 นั่นเองครับและยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ 24.61 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.06 ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ 23.61 บาท นั่นเองครับนี่ก็คือราคายางพาราประจำวันนี้นะครับขึ้นลงอย่างไรก็ดูตามตารางกันเลยนะครับและสุดท้ายนี้จะพาไปชมการซื้อการขายยางพาราของต่างประเทศพร้อมกันเลยครับ